มีชู้น้องก็จะหนี มีแฟนน้องก็จะหนีนั่นมีสามีน้องก็จะทิ้งถ้าได้ความจริงแล้วน้องจะทิ้งดอกแฟนมาให้พี่ทิ้งภรรยาละมาเอานางไปนอนซ้อนน้องขอ อ่อนวอนจะได้ที่พ่อคุณงามจะได้ที่พ่อคุณงาม ริมฝั่งสาขา ริมฝั่งสาขาให้ผู้สาวหายน้ำคอคงริมฝั่งคงผู้สาวลงแข้งพุงน้องเก็บผักบุ้งมาสอดใส่แซมผม มาบรรเลงเป็นเพลงรำวง มาบรรเลงเป็นเพลงรำวง โอ้พ่อชมยงมาลำวงเป็นคู่กัน เอายิ้ม ให้แน่บ่าวฟังลำยิ้มให้แน่ ยิ้มให้แน่บ่าวฟังลำยิ้มให้แน่บ่าวฟังลำยิ้มให้แน่หากบ่าวฟังลำบ่ยิ้ม ต้นอ่องแม่นบ่ลำจะจังมาเงินขายกบที่ว่าเสียวมาปั่นละแบบละท้องคำตำผัดว่ากะจังว่าเงิน ขายปลาพี่ว่าที่เอา ให้น้องเสียทองเสียแม่ละใส่คอโอเดพี่สายเอ้ยพี่สาย พี่สายเอ้ยกันมันสมไปควรแล้วผสมไปควรแล้วหัวดอนตานเสียเตยต่อสะเดือก่อนคำเอ้ยคำเอ้ยพ่อให้ฝูงพี่น้องได้ฟังเตยกะเอ้ยใส่แขนกะจังมาแก้มแฟนแวนเอ้ยแฟนอายมีโอนาเราพ่อผม ผมเอ้ยเคยไทยเมืองอุบล